ครับ สวัสดีครับ ผมคุณตุ้ยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาลห้า ซอยสามสิบสอง แยกสามนะครับผม หรือซอยวัดพรพระร่วงนะครับผม ปากซอยจะมีจุดขึ้นลงทางด่วนสุขาภิบาลห้านะครับผม หรือทางด่วนฉลองรัชนะครับผม การเดินทางนะครับผมเข้าจากถนนสุขาภิบาลห้าถึงที่ดินประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กม.เท่านั้นนะครับผม ซอยสุขาภิบาลห้า ซอยสามสิบสอง นี้จะเรียกว่าซอยวัดพรพระร่วงนะครับผม ที่ดินหน้ากว้างตามถนนประมาณ ห้าสิบแปดจุดสองแปดแปด เมตรครับผม ด้านหลังลึกประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า เมตรครับผม ที่ดินหน้ายาวตามถนนสวยมากเลยนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นแปลงด้านข้างที่ดินนะครับ ซึ่งถมไว้แล้ว จะทำเป็นออฟฟิศคาเฟ่นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม